บำรุงต้นมะลินะครับ ให้ออกดอกออกผลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็รดน้ำตามนะครับ โรยกากกาแฟลงไป เราจะต้องทำการกรองให้เหลือแต่น้ำ ที่ใสๆนะครับ เราฉีดแล้วก็บำรุงต้นพืชและไล่แมลงไล่หนอนได้ทุกประเภทเลยนะครับ ดูนะครับต้นพริก
ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการบำรุงดิน และไล่แมลงในตัวเดียวกันเลยนะครับ โดยใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับสำหรับไล่แมลงและบำรุงดินบำรุงต้นไม้นะครับ ตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะนำเจ้าสิ่งนี้นะครับ คือกากกาแฟที่ผมได้มาจากร้านนะครับ ที่ขายกาแฟนะครับ เป็นสิ่งเหลือใช้ของร้านกาแฟแล้วนะครับ กาแฟนะครับหรือกากกาแฟนี้นะครับ มีประโยชน์ในการบำรุงดินนะครับ เมื่อเรานำกากกาแฟนะครับ ไปผสมกับดิน จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ สามารถทำให้ต้นไม้ของเรานะครับเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับกากกาแฟนะครับ มีธาตุไนโตรเจน และฟอสฟอรัสนะครับ ช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับ สามารถนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเรานำกากกาแฟนะครับ ไปโรยโคนต้นไม้และหรือว่าต้นพืชของเรานะครับ และเราทำการรดน้ำตามปกตินะครับ กากกาแฟนะครับจะค่อยๆปล่อยสารนะครับ ลงในดินนะครับทำให้ต้นไม้ของเรานะครับ เจริญเติบโตและช่วยลดความเป็นกรดให้แก่ดิน ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตยิ่งขึ้นนะครับ และกากกาแฟนี้นะครับ สามารถนะครับไล่แมลงกำจัดแมลงได้บางชนิดนะครับจำพวกเพลี้ยนะครับนะมดต่างๆนะครับ ที่อยู่ตามต้นไม้ของเรานะครับ จนกระทั่งนะครับ กำจัดราดำได้นะครับ กาแฟนี้นะครับ หรือกากกาแฟนี้นะครับ มีประโยชน์มากมายนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีและขั้นตอนการทำนะครับ กากกาแฟและนำกากกาแฟนะครับ ไปบำรุงต้นไม้ตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ กากกาแฟนะครับ สามารถบำรุงต้นไม้ได้บำรุงดินด้วยนะครับ แล้วก็นะครับป้องกันมดขึ้นต้นไม้ของเรานะครับ เรานำกากกาแฟนะครับ ไปโรยโคนต้นนะครับ ซึ่งกากกาแฟนะครับจะมีสาร และมีธาตุนะครับฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็ไนโตรเจนนะครับ ที่สามารถบำรุงทำให้ดินร่วนซุยขึ้นได้นะครับ แล้วก็ป้องกันมดแมลงมากัดกินต้นไม้ของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เราโรยเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำน้ำนะครับ มาลดราดนะครับ เพื่อให้สารต่างๆนะครับ ที่อยู่ในกากกาแฟนี้นะครับ ค่อยๆละลายลงในดินนะครับ และบำรุงต้นไม้บำรุงดินด้วยนะครับ ดูนะครับโรยไปตามต้นไม้นะครับโคนต้นไม้ต่างๆแล้วเราก็รดน้ำตามไปนะครับ สารต่างๆจะค่อยๆละลายนะครับ เนี่ยใช้ได้กับต้นไม้ทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับนะครับหรือไม้กินผลนะครับ ไม้กินใบก็สามารถ ลดลาดหรือว่าโรยโคนต้นได้นะครับ จำพวกไม้ประดับก็สามารถใช้ได้นะครับเนี่ย โรยไปได้นะครับ ทำให้ต้นไม้นะครับเจริญงอกงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามนะครับ สำหรับต้นมะลิเราก็โรยลงไปได้นะครับบำรุงต้นมะลินะครับให้ออกดอกออกผลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็รดน้ำตามนะครับ โรยกากกาแฟลงไปแล้วก็รดน้ำตามนะครับ บำรุงดินบำรุงต้นไม้ได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับกากกาแฟ ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางก็สามารถโรยลงไปได้นะครับสำหรับกากกาแฟนะครับ แก้อาการใบหงิกใบงอได้นะครับบำรุงต้นไม้ให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีขึ้นนะครับหลังจากที่เราโรยกากกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ นี่นะครับรดน้ำตามไปเลยนะครับ กากกาแฟจะค่อยๆย่อยนะครับนะและสลาย นำธาตุอาหารไปสู่ต้นไม้นะครับ กากกาแฟนี้นะครับเมื่อเรานำไปแช่น้ำนะครับนะเราก็สามารถมาฉีดพ่นต้นไม้นะครับ ไล่เพลี้ยไล่หนอนนะครับแล้วก็บำรุงใบด้วยนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนนะครับเราจะนำน้ำนะครับจำนวน5 ลิตรนะครับเพื่อนๆแล้วก็นำกากกาแฟที่เราได้มานะครับ ตักใส่พอสมควรนะครับแล้วแต่นะครับเพื่อนๆแต่เราใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ลงไปนะครับหลังจากนั้นเราจะคนนะครับกากกาแฟกับน้ำให้เข้ากันนะครับ หลังจากเราคนกากกาแฟเข้ากันกับน้ำแล้วนะครับเราจะหมักไว้นะครับ1วันนะครับเดี๋ยวหลังจาก1วันแล้วนะครับเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ หลังจากเราหมักกากกาแฟไว้ในน้ำแล้วนะครับผ่านไป1คืนแล้วนะครับเราจะมาทำการกรองน้ำนะครับของกากกาแฟนี้นะครับ โดยผมจะใช้ผ้าขาวบางนะครับในการกรองนะครับ เพื่อ ไม่ให้เศษต่างๆนะครับไปอุดตันหัวฉีดพ่น ของนะครับกระป๋องป๊อกกี้นี้นะครับ เราจะต้องทำการกรองให้เหลือแต่น้ำ ที่ใสๆนะครับ เราจะกรองนะครับกากที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้เหลือเฉพาะนี่นะครับ น้ำสีแบบนี้เลยนะครับใสๆแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการกรอกนะครับ ลงในกระป๋องป๊อกกี้นะครับเพื่อไปทำการฉีดพ่นต้นไม้นะครับ ไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนนะครับ ให้ต้นไม้แล้วก็บำรุงใบได้นะครับสำหรับกากกาแฟที่เราได้ทำการหมักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการฉีดพ่นต้นไม้กันเลยครับ ฉีดพ่นจำพวกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้นะครับเพื่อนๆ ป้องกันมด ป้องกันเพลี้ยนะครับ มาทำลายไม้ดอกไม้ประดับในบ้านของเรานะครับ เราฉีดแล้วก็บำรุงต้นพืชและไล่แมลงไล่หนอนได้ทุกประเภทเลยนะครับ ดูนะครับต้นพริกกำลังออกดอกออกผลนะครับ นี่นะครับ ต้นคะน้าเม็กซิกันนะครับเราก็สามารถฉีดพ่นลงไปได้นะครับทำให้ต้นพืชของเราเจริญงอกงามบำรุงทางใบนะครับ แล้วก็นะครับไล่มด ไล่เพลี้ยนะครับที่อยู่ตามใต้ใบนะครับเราก็เลือกดูนะครับว่ามีเพลี้ยมีมดอยู่หรือเปล่านะครับนะ ตามใต้ใบนะครับบำรุงได้ทุกอย่างและกำจัดและไล่มดไล่แมลงไล่เพลี้ยไล่หนอนได้ด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ กำลังออกลูกเต็มนะครับต้นนี้เดียวนะครับเนี่ยเพื่อนๆนะ ฉีดพ่นไปโคนต้นก็ได้นะครับเนี่ยมดดำกำลังมาเลยนะครับ ไล่มดดำไล่เพลี้ยไล่หนอนที่จะมากินพริกของเรานะครับ ดูนะครับเริ่มมีจุดแล้วนะครับเนี่ยกินใบมั่งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆในการนำกากกาแฟมาบำรุงต้นไม้นะครับ แล้วก็มากำจัดแมลงและไล่แมลงนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดนะครับในคลิปของที่เราทำนี้นะครับคลิปกากกาแฟนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะได้นะครับไปปรับปรุงและแก้ไขในส่วนที่เราได้ทำผิดพลาดไปนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังต่อไปนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม